ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่การรีวิวสุดตื่นเต้นอีกครั้ง ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกหนึ่งในเครื่องบินขับไล่แบบหลายบทบาทที่ทันสมัยที่สุดในโลก นั่นคือ JAS สามสิบเก้า Gripen รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินรบที่ผลิตในสวีเดนลำนี้มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานในเรื่องของความประหยัด ความคล่องตัวและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า และในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันมาพร้อมขุมกำลังที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ชาญฉลาดขึ้น และการออกแบบที่ปรับแต่งให้ลงตัวยิ่งกว่าเดิม ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักการบินนักวิเคราะห์ด้านกลาโหม หรือเพียงแค่คนที่หลงใหลในวิศวกรรมยานบินสมัยใหม่ คุณจะต้องประทับใจกับสิ่งที่เรากำลังจะเล่าในวันนี้ ตั้งแต่แรกเห็น Gripen ปี สองพันยี่สิบห้า ก็สะกดสายตาด้วยโครงสร้างอากาศพลศาสตร์ที่โฉบเฉี่ยว โดดเด่นด้วยปีกเดลต้าและขนาดด้านหน้า การออกแบบนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อความสวยงาม แต่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีความคล่องตัวเป็นตำนาน Saab ได้ปรับโครงสร้างลำตัวให้มีค่าการสะท้อนเรดาร์ต่ำลง โดยใช้วัสดุคอมโพสิตมากขึ้นและออกแบบส่วนประกอบให้ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรู เส้นสายลำตัวคมชัดขึ้นรอยต่อแผ่นโลหะเรียบเนียนและจมูกเครื่องติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่กลมกลืนไปกับโครงสร้างเพื่อลดแรงต้าน บริเวณด้านข้างจะเห็นช่องรับอากาศใต้ห้องนักบินถูกออกแบบใหม่ เพื่อเพิ่มการไหลเวียนอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในความเร็วสูงหรือการเคลื่อนไหวแบบรุนแรง พื้นผิวลำตัวเคลือบด้วยสีด้านพิเศษที่ดูไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ยังมีคุณสมบัติดูดซับคลื่นเรดาร์ ช่วยเพิ่มสมรรถนะด้านพรางตัว Saab มีตัวเลือกสีหลายแบบเช่นเทาด้านน้ำเงินพรางสายตาหรือแบบลายพรางเฉพาะพื้นที่สำหรับกระจกครอบห้องนักบินเป็นแบบชิ้นเดียวทรงฟองสบู่ ให้ทัศนวิสัยรอบทิศทางพร้อมเคลือบสีทองเพื่อลดแสงสะท้อนแอร์และลายเซ็นความร้อน ไปทางด้านท้ายจะเห็นครีบตั้งและครีบเสริมคู่เล็กใต้ท้องเครื่องที่ถูกปรับให้คงเสถียรภาพดีขึ้นในความเร็วสูงและการเลี้ยวแบบซูเปอร์โซนิก หัวฉีดไอพ่นทนความร้อนสูงจากโลหะผสมพิเศษ รองรับการทำงานในโหมดเผาไหม้เสริม Afterburner ที่ให้แรงขับสูงสุดชุดล้อขึ้นลงเก็บในช่องที่ออกแบบให้ติดสนิทกับลำตัว ลดแรงต้านได้แม้เป็นรายละเอียดเล็กๆแต่สำคัญต่อสมรรถนะความเร็วสูง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องนักบินของ Gripen สองพันยี่สิบห้า คุณจะรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในศูนย์ควบคุมยานอวกาศ Saab เน้นการจัดวางที่ใช้งานง่ายและทันสมัย แผงควบคุมเป็นแบบ Glass Cockpit เต็มรูปแบบแสดงข้อมูลสำคัญทั้งหมดบนจอมัลติฟังก์ชันความละเอียดสูง โดยมีจอพาโนรามากว้างตรงกลางที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นสกัดกั้นอากาศต่ออากาศ โจมตีภาคพื้นหรือภารกิจลาดตระเวนข้อมูลเหล่านี้ยังถูกฉายตรงไปยังระบบกล้องในหมวกนักบิน ทำให้ไม่ต้องละสายตาจากสนามรบ ระบบควบคุมเป็นแบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ให้นักบินควบคุมทุกอย่างได้โดยไม่ต้องปล่อยมือจากคันเร่งและคันบังคับ คันเร่งมีปุ่มลัดสำหรับเลือกอาวุธ ปรับโหมดเรดาร์และสื่อสารส่วนคันบังคับเชื่อมกับระบบ Fly by Wire ให้การตอบสนองแม่นยำในสถานการณ์สู้รบระยะไกล เบาะนักบินเป็นรุ่น Martin Baker แบบ Zero Zero ช่วยดีดตัวออกได้อย่างปลอดภัยแม้ที่ระดับความสูงและความเร็วเป็นศูนย์ เรื่องความสบาย Saab ก็ใส่ใจห้องนักบินออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อลดความเมื่อยล้าระหว่างภารกิจยาวนาน ระบบปรับอากาศภายในและการเชื่อมต่อกับชุด G สูตรได้รับการปรับปรุงเพื่อช่วยให้นักบินทนแรง G ได้ดียิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะ Gripen สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องบินที่น่าทึ่งขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ สิบสี่ จี ที่อัปเกรดแล้วให้แรงขับมากกว่า สองหมื่นสองพัน ปอนด์เมื่อใช้ Afterburner ทำความเร็วได้ถึงแมคสองที่ระดับสูงและยังทำ supercruise ได้ในบางสภาวะจุดเด่นคือความประหยัดเชื้อเพลิงทำให้ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินต่ำที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด ความคล่องตัวคือจุดแข็งของ Gripen ปีกเดลต้าและขนาดทำงานร่วมกับระบบควบคุมการบินดิจิทัลขั้นสูงทำให้เลี้ยวในมุมปะทะสูงได้ควบคุมได้แม้ความเร็วต่ำและเปลี่ยนโหมดการบินได้รวดเร็ว อัตราไต่สูงมากทำให้เปลี่ยนระดับความสูงเพื่อได้เปรียบทางยุทธวิธีได้อย่างรวดเร็ว ระบบเรดาร์ พี เอส ศูนย์ ห้า เอ เอ็ม เค ห้า เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่มีระยะตรวจจับไกลขึ้นติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย รวมถึงตัวกวนสัญญาณ ดี อาร์ เอฟ เอ็ม ตัวรับสัญญาณเตือนเรดาร์และระบบเตือนมิสไซล์อินฟราเรด Gripen รองรับอาวุธหลากหลายเช่นมิสไซล์เมตอร์ ไอริสที ระเบิดนำวิถีแม่นยำ มิสไซล์ต่อต้านเรือและปืน บี เค ยี่สิบเจ็ด ขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร สำหรับการสู้รบระยะใกล้และยิงภาคพื้น นอกจากนี้ยังเชื่อมข้อมูลเรียลไทม์กับเครื่องบินและหน่วยรบอื่นๆได้ ระยะปฏิบัติการดีขึ้นด้วยถังเชื้อเพลิงเสริมและระบบจัดการเครื่องยนต์อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมความสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเพื่อยืดภารกิจ ลำนี้สามารถบินสูงถึง ห้าหมื่น ฟุตเหมาะสำหรับภารกิจสกัดกั้นและลาดตระเวน ความยืดหยุ่นสูงช่างภาคพื้นสามารถเปลี่ยนภารกิจจากรบทางอากาศเป็นโจมตีภาคพื้นหรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ในเวลาไม่ถึงชั่วโมง ในด้านราคา Gripen สองพันยี่สิบห้า ยังคงคุ้มค่าราคาต่อเครื่องประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า ล้านดอลลาร์ ขึ้นกับอุปกรณ์และอาวุธค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินต่ำกว่า ห้าพัน ดอลลาร์ถูกกว่าคู่แข่งหลายเท่าและยังบำรุงรักษาง่ายหมุนเวียนออกปฏิบัติการได้รวดเร็ว ประเทศต่างๆ เช่น สวีเดน บราซิล และอีกหลายประเทศยังคงใช้และอัปเกรด Gripen ขณะที่ลูกค้าใหม่ให้ความสนใจเพราะสมดุลระหว่างสมรรถนะ ความคุ้มค่าและอิสระในการจัดหา Saab ยังมีข้อเสนอถ่ายทอดเทคโนโลยีและการประกอบในประเทศ ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญในตลาดปัจจุบัน